สวัสดีครับ ก็ ก็มาพบกับลุงเปียกอีกทีหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ก็ ข้อมูลนี้ ลุงเปียกก็เสนอขายไปแล้วหนหนึ่ง แต่ตอนนั้นมันก็ราคาแค่เจ็ดแสน แต่ตอนนี้ก็มาเป็นเจ็ดแสนห้าไปแล้วนะ ผมก็อ้าวทำไมลุงเปียก ก็มีแต่ลดราคาลงนี่ไม่ขึ้นราคาอีก มันเป็นยังไงกันแน่ <laughs> ก็คืออย่างนี้ครับไอ้ราคาเก่าเนี่ยเจ็ดแสนเจ็ดแสน ก็ท่านเจ้าของบ้านก็บอกว่ามัน มันคลุมเครือ นะ มันคลุมเครือคือลงทุนไปแล้วก็ มา กระผลตรงๆอ่ะ ทั้งที่ทั้ง อ่าบ้านที่ดำเนินการก่อสร้างจะรวมกันแล้วก็ เจ็ดฝาเจ็ดแสนก็ ก้ำกึ่งก้ำกึ่ง ก็จะขายแบบ แบบอ่ารีบด่วน เอาเจ็ดแสนพอนะเจ็ดแสน ผมก็ว่าเออตอนนั้นก็คุยกันว่ามันถูกมันถูกจัดถูกมากไป นะ คือไอ้ผมไม่ได้มาคันมึงถึงเรื่องว่า อ่าเปอร์เซ็นต์ที่ผมจะได้ค่าโฆษณามากน้อยเท่าไหร่ผมไม่ได้สนใจ ขอให้ได้ขายของได้ผมก็จะมีดีใจกับเจ้าของด้วยอะไรอย่างเนี้ยอ่า คือก็บอกว่าอ้าวเอางี้ดีกว่า จะขอโฆษณาไว้สักสองเดือน แต่ว่า ถ้าในเดือน พฤษภาคมสิ้น ต้นขอขึ้นเดือนมิถุนายนผมขอขึ้นกันแล้วกัน ขอขึ้นราคาเป็นเจ็ดแสนห้าอันนี้ก็ประกาศแล้วประกาศไปแล้วว่าขึ้นเจ็ดแสนห้านะโอเคนะอะไรอย่างเงี้ย แต่นี้ก็โอเคละครับ สมมติว่าท่านท่านจะ อยากได้ เรามีคนอยากได้แล้วสองสามเจ้าแต่นี้ ก็ไม่ได้นัดหมายกันแล้วไม่ได้มากันตามที่เราคุยกันผมก็เลยจำเป็นจะต้องขึ้นราคาไปอ่าแล้วก็เขาจะมาอีกหรือไม่มาอันนี้ก็ไม่ได้เป็น เรื่องที่เราจะกังวลนะอ่าเราไม่ได้เป็นเรื่องที่กังวล ก็ ก็ก็บอก เกินกันว่าสถานที่ตั้งตรงนี้ ที่ตำบลหนองพับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะ ในราคาเจ็ดแสนห้าเนี่ยเนื้อที่หนึ่งงาน นะเนื้อที่เนื้อที่หนึ่งงาน หนึ่งงาน ที่ตั้งตรงนี้ก็ห่างจากตัวเมืองเพชรบุรีมาห้ากิโลเมตรนะห้ากิโลเมตร หรือวิ่งตรงแนวไปทางหาดเจ้าสำราญอ่าทางหาดเจ้าสำราญ ห่างจากตัวเมืองเพชรบุรีห้ากิโลเมตรห่างจากหาดเจ้าสำราญสิบกิโลอ่ะพูดกันตรงนะสิบกิโลเอาวิ่งไป ไปเที่ยวที่หาดเจ้าก็จากบ้านไปก็ ไม่กี่นาทีแล้วครับนะ อ่าแล้วก็ห่างจากปึกเตียน ห่างจากหาดปึกเตียนก็สิบหกกิโลเมตร สิบหกกิโลเมตร ห่างหาดชะอำสิบเก้ากิโลเมตรนะสิบเก้ากิโลเมตร คิดกันง่ายๆสิบเก้ากิโลเมตรนะจะกว่านิดหน่อยหรือจะอ่าไม่ถึงก็อยู่ประมาณนั้นสิบเก้าเมตรกิโลเมตรแล้วก็บ้านทุกอย่างที่ทำอยู่นี่ที่เห็นเห็นเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมจะเอารายละเอียดให้ดูทีนึงนะ ส่วนที่ว่าเรื่องว่า ใครจะสนใจข้อมูลหรือรายละเอียดแบบแปลนที่ที่ ที่ ที่เคยขอมาเนี่ยอบอกมามาที่ไลน์ลุงเปียกเดี๋ยวลุงเปียกจะส่งไปให้นะเนี่ย เปียกแปดแปดเก้าเก้า ศูนย์แปดเจ็ดเก้าหนึ่งสี่เก้าสามหกสี่นะครับ จะสร้างเป็นบ้านพักอาตากอากาศที่จะปลูกเพื่อพักผ่อน หลบลมร้อนหลบอากาศร้อนที่กรุงเทพ เสาร์อาทิตย์ สองวันนี้ก็เหลือเฟือถ้าอยู่ในเทศกาลหยุดยาวก็โอ้สบายเลยนะครับผมแนะนำ สวยมากที่ตรงนี้เตรียมแล้วบรรยากาศรอบบ้านมีแต่ความสุขบอกตรงๆนะ แล้วก็อะไรไม่ว่าวันทำสัญญาเนี่ยรับเรือสำเภาจีนต่อจากไม้มงคล สำเภาจีนค้าต่อจากไม้มงคลไปหนึ่งลำฟรีนะครับให้ฟรีๆเลยหนึ่งลำลุงประจวบลุงเปียกต่อเองนะ อ่านี่ เดี๋ยวผมจะมีไอ้อาจจะให้ดูไอ้เรื่องของอ่าข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับผมอืม อ่า เอานี่แผ่น นี่แผ่น ข้างซ้ายข้างขวา ข้างหน้า สาม สี่นี่ นะห้า ครับมีหมดหก ครับ เจ็ด เก้า นี่ครับ นี่มีผังหมดอะไรต่ออะไรมีหมดเรียบร้อยเลยครับเพื่อท่านจะต้องการข้อมูลอะไรก็บอกบอกบอกผมเดี๋ยวผมส่งให้ นะครับ นี่ครับโฉนดครับ อืมโฉนด มีพร้อมหมดครับ อืม มีหมด นี่ครับ ลุงเปียกเข้าไปเลยเข้าไปดูเองเลยเนี่ยไปวัดเสาวัดอะไรเสร็จเรียบร้อย นะ ไม่ต้องกลัวว่า ลุงเปียกจะนั่งเทียน นั่งเทียนโฆษณา อ่าไปมาไปแล้วไปมาเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ก็ทางเข้าบ้าน จากคลองชลประทานมาเข้าตรงนี้ก็ อ่าห้าสิบเมตรเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็ตรงนี้ครับ มาห้าสิบเมตร โอ้ทางดีมาก ครับ เนี่ยออกมานิดเดียว ออกมานิดเดียวก็ถึงถนนใหญ่แล้วเนี่ยครับนี่ออกนี่ทางวิ่งไปทางชะอำ เออเอ้ยหาดเจ้าก็เหมือนกันละชะอำชะอำวิ่งไปได้หมดอะครับ วิ่งออกจากซอยมาก็ จากซอยมาก็แค่ไม่กี่ร้อยเมตรนะจากซอยมาถึงถนนใหญ่เนี่ยไม่กี่ร้อยเมตร ครับผม อืม นี่เสาปูน นะ เนี่ยเสาปูนหน้าหกเป๊ะเลย เต็มเป๊ะ นะครับ ผมเป๊ะไปวัดมาเรียบร้อยแล้วอืม แล้วเนื้อปูนนี่ก็แน่นหนาโอ้โหโครงสร้างแน่นหนามากครับอืม หน้า เรียกว่าเห็นแล้วก็ ก็ ช่างระดับ มืออาชีพอ่ะนะที่ทำอ่ะ ก่อนนะ ขายจ้าขาย ขายที่ดินและโครงสร้างบ้านที่กำลังดำเนินการอยู่นะที่ค้างคาอยู่ในพื้นที่หนึ่งงานนะครับ นะพื้นที่หนึ่งงาน ในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท พร้อมแบบแปลนนะจะดำเนินการต่อได้เลยเรียกว่าซื้อแล้วก็มีแบบโปรแกรมดำเนินการต่อได้เลย หาช่างได้ไหม หาช่างได้หรือเปล่าหาไม่ได้มาบอกลุงเปียก อ่าเดี๋ยวลุงเปียกหาให้เนี่ย <laughs> ลุงเปียกหาให้ได้ด้วย สถานที่ตั้งกันหนองอ่าตำบลหนองพลับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับ ห่างตัวเมืองเพชรบุรีแค่ห้ากิโลเมตรนะแค่ห้ากิโลเมตร ห่างจากหาดเจ้าสำอางสำราญสิบกิโลเมตร ห่างจากหาดปึกเตียงสิบติดปึกเตียนสิบหกกิโลเมตร ห่างหาดชะอำสิบเก้ากิโลเมตรเนี่ยดูที่ โอ้โห มันมันไม่ได้เหมือนมันจุดศูนย์กลางเลยนะมันเหมือนจุดศูนย์กลางที่เราจะไปจะไปเพชรจะไปหาดเจ้าจะไปปึกเตียนเอานี้ เราจะจะสร้างบ้านพักไว้ปลูกปลูกบ้านพักเอาไว้ ระหว่างพักผ่อน วันหยุดราชการหรือเสาร์ตอนเสาร์อาทิตย์นี้โอ้โห มันแสนสุข จริงๆนะครับนี่ จะปลูกเป็นบ้านที่พักตากอากาศหรืออะไรก็โอ้ก็ผมว่า มันมัน มัน perfect ทั้งนั้นแหละครับนะ ก็ สนใจก็นะ เปียกแปดแปดเก้าเก้า ศูนย์แปดเจ็ด เก้าหนึ่งสี่ เก้าสามหกสี่ บอกนะบอกได้เลยว่าจะไปดูที่ตรงไหนวันไหนบอกมาลุงเปียกนัดกับลุงเปียกมาพาไปดูเลย นะครับส่วนราคานะ ราคาไปคุยกับเจ้าของเองเลยครับจะคุยเจ้าของเองหรือว่าถ้าโอเคครับผมคุยเรียบร้อยเรียบร้อยจะขอเบอร์เจ้าของคุยกันเองได้เลยได้เลยครับได้เลยลุงเปียกใจกว้างอ่าได้เลยครับไม่กลัวหรอกอ่าเรื่องวันนี้จะไปหักหน้ากันอะไรต่ออะไรกันลุงเปียกไม่พูดถึงเพราะลุงเปียกมีศีลธรรมพอนะเพราะเราเจ้าของบ้านก็มีศีลธรรมพอก็ไม่มีปัญหาเลยครับเอาวันนี้ก็มีแค่นี้นะขอสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ